ร่วมอาลัยอาต้อยเศรษฐาเสียชีวิตแล้วหลังป่วยมะเร็งปอด จากที่ทราบกันว่านักแสดงรุ่นใหญ่มากความสามารถอาต้อยเศรษฐาศิระฉายา ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง ดนตรีไทยสากลขับร้องประจำปี 2554 ในวัย 77 ปีเกิดอาการป่วยเป็นโรคมะเร็งปอด อยู่ในขั้นตอนการรักษาอย่างเต็มที่ มีครอบครัวและคนดังในวงการบันเทิง พร้อมด้วยแฟนคลับให้กำลังใจไม่ห่าง ล่าสุดลูกสาว อีฟพุทธิดา โพสต์อินสตาแกรมอีฟศรีราชายาเป็นภาพท้องฟ้าพร้อมแคปชั่นสั้นๆบอกว่า 4.42 โดยเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาส่งกำลังใจ แสดงความเสียใจจำนวนมาก ทางทีมงาน SBB Daily ขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะคะ